สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้าหนูก็มาเข้าดูเห็ดนะคะทุกคนเข้าป่ามาดูเห็ดนะคะ อันนี้เป็นป่าใหม่นะคะทุกคนว่า มาลุ้นกันนะคะทุกคน อันนี้ป่าใหม่นะคะทุกคนไม่ใช่ป่าที่ป้านุชไปดู เมื่อวานเนาะอันนั้นเห็ดเยอะเลย อันนี้ป่าใหม่ที่หลังบ้านลูกชายนะคะทุกคน มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีหรือเปล่าเนาะ ป้านุชจะพาไปดูนะคะทุกคนว่าจะมีเห็ดไหมทุกคนจ๋า ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า อันนี้ครั้งที่5นะคะ เป็นคลิปครั้งที่5ที่เข้าป่าเห็ดเนาะว่าจะเจอไหมถ้าเจอเดี๋ยวป้านุชทำคลิปต่อนะคะทุกคน ตอนที่5นะคะ ตามมาดูเลยนะ ข้ามมาตามมาตามมาจ้าเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆจ๋าดูนะคะ เนี่ย มันเยอะมากทุกคน นู่น ขึ้นเป็นแหนเลยนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ เนี่ย ป้านุชก็ไม่กล้าจับหรอกเนาะว่าเห็ดอะไรนี่ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ไม่กล้าจับไง เนี่ย ทุกคนจ๋า มันขึ้นเต็มเลยทุกคนดูนะคะ นี่ ขึ้นตูมตูมตูมเต็มไปหมดเลยดูนะคะ อ้าว นู่น ขึ้นเป็นป่าเลยนะคะทุกคนดูนะคะ ดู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  ให้ดูอีกรอบนะคะ นี่เป็นตุ่มๆนะคะเพื่อนๆ นี่ เยอะเลยทุกคนนี่ ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ทำไมมีแต่เห็ดแบบนี้ล่ะ ขึ้นเป็นแหนเลยทุกคนจ๋า ป้านุชก็ไม่เข้าใจนะคะทุกคน เนี่ย เขาขึ้นเป็นไร่ๆเลยเนาะนุ่น นี่ เยอะมาก ป้านุชไม่กล้าไปกินนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ไม่กำ very much โรลัน
Same, same everywhere, yeah.
เยอะ ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆนี่อุ้ย ขึ้นตูมตูมนะคะ ไม่เอาเนาะเดี๋ยวตายนะ ไปหาที่ใหม่เจอแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า
ไปต่อนะคะ
แต่รู้สึกว่าแห้งนะคะทุกคนดินเขายังไม่ชุ่มฉ่ำเนาะ ไม่เหมือนป่าที่ป้าไปดูเมื่อวานก่อนเนาะ วันที่21 22 23 24เนาะ อันนี้วันที่ 25แล้วเนี่ยมันไม่มีอ่ะ ก็ได้มันก็ขึ้นได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้านุชไปดูต่อเนาะ มันมีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ป่าโน้นอ่ะ ป่านี้ก็ขึ้นได้ ป้านุชเพิ่งเข้ามาป่านี้อีกนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ นี่ไงทุกคน เอ้ย ป่านี้ฝนมันไม่ตกนะคะทุกคนนี่ ไม่เปียกเนาะ ไม่เหมือนที่ป้านุชไป เก็บเมื่อวันที่21เลยที่เต็มตะกร้าน่ะ จะพาไปดูต่อนะเพื่อนๆมันกำลังจะขึ้นไงทุกคน ถ้ามันขึ้นนะเดี๋ยวมันก็จะเต็มป่าเลยนะคะเพื่อนๆโดโดเดเดเลยเนาะ เนี่ย กำลังสวยงามเลยนะคะดู สวยสวยอลังการเลยนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนหรือว่าคอยโยวันเนาะ <laughs>